สวัสดีครับ แอดมินมาพักที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ อยู่ที่โรงแรมทวา
ทวาราวดี
ราวดีนะครับห้าหนึ่งศูนย์หก
ห้าหนึ่งศูนย์หก
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม ห้องสวยยังเหมือนเดิมบรรยากาศดูดีเปิดออกไปเห็นการ์เด้นเลย
อืมมีข้อติอะไรไหม
สัมผัสได้ ตอนนี้ยังไม่มีครับปกติโรงแรมนี้เป็นโรงแรมดีที่สุดในจังหวัด
โอเค ปราจีน
ปราจีนบุรีกบินบุรีเคยโด่งดังตั้งแต่สมัยเราทำหินเพลิงกัน
อ๋อ โหแสดงว่านานแล้วเนาะ
นานหลายปี แต่เขายังรักษามาตรฐานได้ดีนะพี่ใหญ่ความสะอาดนี่ได้
ใช่ใช่ผมเห็นแล้วสวย
อาหารดี
อาหารดี
ห้องห้องเราจะเสียเปรียบหน่อยหนึ่ง
คือ
เดินสามแก้วถึงห้องอาหาร
เอ้ยโอ้โหแสดงว่าห้องนี้อยู่ใกล้
ไม่ไกล
ห้องอาหารมากครับถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้
เดี๋ยวผมไปเยี่ยมบ้านนี้ก่อน
ได้ครับ มีเตียงอยู่หนึ่งเตียงนะครับ นุ่มไหมอ่ะดูสิ โอ้โห โอเคนะ มีหมอน เตียงคู่ครับ อื้อหือแต่ห้องสะอาดดีครับ สะอาดสะอ้านดีเลย นี่ เราแพนให้ดูรอบหนึ่งนี่ปึ๊บ ไป ไปดูห้องน้ำต่อ ก็จะมีอะไรอะครบก็คือตู้เย็น ที่เครื่องดื่ม อะไรอะตู้เซฟ เชิญครับ ห้องน้ำครบ ห้องน้ำเราดูห้องน้ำเฮ้ย เล็กๆครับ มีอ่างอาบน้ำด้วย ซึ่งเราไม่เคยใช้กันเลย
ห้องมีอาบน้ำนะพี่ใหญ่นะแล้วก็
ครับ แต่ไม่เคยใช้กันเลยนะครับ
มีกระจกกระจกนี้เสร็จเพิ่ม
ออกกระจกติดเพิ่ม
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
สบู่ไม้แค่หูแล้วก็
อยู่ไว้แค่ห
สบู่เล็กนะครับ
ู ที่ฉีดก้นอยู่ด้านขวาถูกต้อง
ครบ ดี
ดี ที่เป่าอะไรเนี่ยเขาเรียก
ได้เป่าผม
ที่ทำผมไดร์เป่าผมม
แล้วก็สำคัญมีนี่เลยพี่ใหญ่
ี มีอะไรครับ มีชุดเขาเรียกอะไรนะชุดอย่างเงี้ย
มีอะไร เอ่อชุดสวมคลุมสัตว์
ตอนนอน
แล้วก็รองเท้าครบ
อ๋อมีรองเท้าแตะให้ด้วย
ถือว่าเป็นมาตรฐานนะพี่ใหญ่ใช้ได้ดูอยู่
อ๋อ อ๋อที่เป็นมาตรฐาน
พี่ใหญ่ลองไฟฟ้ายังเอ้ยลองทีวียัง
ทีวีไม่ได้ลองครับ ไม่ได้ใส่ใจ ขอให้มี
ใช้เลยดิ
ขอให้มีก็พอ
เราจะดูว่าช่องไหน
อ๋อ โอ้ยเป็น Android ด้วยนะครับ
โอ้ ดูแล้ว
โอ้ ดู YouTube ได้เลยนะครับเนี่ย ทีวีที่นี่ไม่ธรรมดา นี่เจ๋งเลย
เอาละเปิดให้เป็นละ
กดเลยอาจารย์เลื่อนดูเลย เลื่อนอย่างเดียวเลย ถ้าถ้าจะดูทีวีต้องออกไปอีกทีหนึ่งครับ
เอาไปไหน
ออกไปข้างนอก เพราะนี่มันคือ Android ครับ นี่คือ YouTube จบการรายงานพื้นเป็น อ่าลามิเนตอย่างดี จบการรายงานโรงแรมทวาราวดี ปราจีนบุรีครับ